สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็มาชวนทำเมนูขนมถ้วยฟักทองทานเองกันแบบง่ายๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็นำเนื้อฟักทองนะคะจำนวน 100 กรัมมานึ่งให้สุกค่ะ ส่วนตัวก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 10 นาทีนะคะ ได้แล้วก็นำส่วนผสมของตัวก้นขนมมาปั่นรวมกันเลยค่ะ ก็จะมีน้ำตาลปี๊บทั้งหมด 150 กรัมค่ะ ตามด้วยฟักทองที่เรานึ่งเตรียมไว้นะคะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้าค่ะ 65 กรัม แป้งมันสำปะหลัง 20 กรัม หัวกะทิ 50 กรัมค่ะ ตรงนี้ก็จะช่วยเพิ่มความนุ่มให้กับก้นขนมของเรานะคะ แล้วก็น้ำสะอาดค่ะจำนวน 300 กรัมค่ะ ได้แล้วก็นำมาปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พักไว้ก่อนนะคะ ต่อมาเรามาเตรียมหน้าขนมกันต่อเลยค่ะ ก็ใช้แป้งข้าวเจ้าทั้งหมด 25 กรัมค่ะ ตามด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนชา แล้วก็หัวกะทิค่ะ 500 กรัม ในคลิปนี้เราก็ใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปอีกเช่นเคยนะคะ ก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดละลายเข้ากันดีค่ะ ก็เสร็จแล้วเราไปเตรียมตัวนึ่งขนมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะนึ่งตัวพิมพ์ให้ร้อนก่อนนะคะ สักประมาณ 5 นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วก็เบาเป็นไฟอ่อนนะคะ ไอน้ำจะได้ไม่ลวกมือนะคะ และถ้าเราเปิดแล้วมีไอน้ำลงไปในถ้วยนะคะ ก็ให้ใช้กระดาษทิชชู่ค่ะซับๆนะคะ ก้นขนมของเราจะได้ไม่แฉะค่ะ เสร็จแล้วก็หยอดขนมลงไปเลยค่ะ ก่อนหยอดก็แนะนำให้คนทุกครั้งนะคะ แป้งจะได้ไม่ตกตะกอนค่ะ ก็หยอดลงไปประมาณครึ่งพิมพ์ค่ะ สำหรับ1สูตรของก้นขนมนี้นะคะ ส่วนตัวก็หยอดได้ทั้งหมด 36 ถ้วยค่ะ ต้นทุนก็ตกถ้วยละประมาณ 36 สตางค์นะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝานะคะ นึ่งด้วยไฟแรงเป็นเวลา 7-10 นาทีค่ะ เมื่อก้นขนมของเราสุกแล้วเขาก็จะเป็นสีใสๆแบบนี้นะคะ จากนี้ก็หยอดหน้าขนมลงไปเลยค่ะ ก็คนแป้งก่อนหยอดทุกครั้งเหมือนเดิมนะคะ สำหรับหน้ากะทิ1สูตร ส่วนตัวก็หยอดได้ทั้งหมด 30 ถ้วยนะคะ ตกต้นทุนถ้วยละ1บาท3สตางค์ค่ะ เมื่อนำมารวมกับต้นทุนของก้นขนมนะคะ ก็จะได้ต้นทุนขนมถ้วยต่อชิ้นอยู่ที่ชิ้นละ1บาท39สตางค์ค่ะ ราคาขายที่เหมาะสมก็ไม่ควรขายต่ำกว่าชิ้นละ2บาทนะคะ จะขาย 6 ชิ้น 20 หรือว่า 7 ชิ้น 20 ก็ได้ค่ะ กำลังดีนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็นึ่งต่อด้วยไฟแรงอีกเช่นเคยนะคะ 7-10 นาทีค่ะ นี่นะคะ ขนมของเราก็สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวจากนี้เราก็จะยกลงจากเตาแล้วรอให้เย็นเดี๋ยวมาชิมกันนะคะ ค่ะ เราก็พักขนมมาจนเย็นสนิทแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาแคะดูกันนะคะ ก้นขนมของเราก็จะร่อนออกมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สีสวยมากๆเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดชิมกันนะคะ ค่ะตัวก้นขนมของเราก็จะมีความนุ่มนะคะ ไม่แข็งกระด้างค่ะ มีรสหวานนะคะ ส่วนตัวหน้ากะทิก็จะมีความมันเค็มค่ะ ทานคู่กันก็จะลงตัวพอดีนะคะ ค่ะยังไงก็ฝากไปลองทำทานกันดูค่ะ และสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ